โอ้โห บะหมี่เล่นกองทราย ตอนนั้นบะหมี่เล่นที่ไหนเอ่ยบ้านอาองใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่ตอนนี้เรามีกองทรายที่บ้านเราแล้วใช่ป่ะ ใช่ สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกชอบป่ะ ชอบเลย นี่ บะหมี่ทำอะไรครับเนี่ย
ฉันใจก็เอาไปปุ๊บ อย่างนี้
อ๋อไปปุ๊บเลย
ฉันเอาไปตัด
เอาตักใส่อะไรล่ะครับ
ใส่ใจ
เอาทรายตักใส่อะไร โอ้โห
ตัดใจตอนนี้ใจได้
ใส่ตักตรงนี้เลยเหรอโอ้โห
พูดนะ
ดูโอ้โหดูนี่เป็นเนี่ยโอ้โหเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะเป็นสี่เหลี่ยมเลย โอ้โหเป็นสี่เหลี่ยมเลย อันนี้จะบะหมี่จะสร้างอะไรต่อครับ
แต่ตันตอนเช้า
ดาว อ๋อจะสร้างบ้านดาว สร้างบ้านดาวสร้างบ้านดาว
ตอนเช้ากลับมา เก็บว่า
ดูที่จะเป็นรูปดาวเปล่าเทได้ยังปึ้ง โอ้เป็นรูปดาวด้วย โอ้โหเก่งจังเลยพี่หมี่เนี่ย พี่หมี่อยู่อนุบาลอะไรครับเนี่ยตอนนี้
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้ ครูแอนจะมาเยี่ยมบ้านนะจะมาเที่ยวหาบะหมี่บะหมี่ไม่ได้ไปโรงเรียนมา5 วันอ่ะ เจอครูแอนแล้วต้องทำไงลูก
สวัสดีค่ะตัวเอง
สวัสดีค่ะครูแอน เอาไปไหนครับ เอาไปเทตรงไหนครับ อ๋อเอาตรงนี้ไปเทตรงนู้นเหรอ นี่ ครับ อันนี้เอาไปเทที่ไหนอีกครับ
เด็กที่ตัวนู้น
โอ้ตรงนู้นไม่เอาสกปรกเอาไปเทตรงนู้นแหละครับ เอาไปเทที่เดิมแหละครับ แม่กวาดแล้ว แม่กวาดแล้ว เอาไปเทที่เดิมเลยครับเอาเทตรงนั้นก็ได้นะครับ
ก้อนหิน
ก้อนหินเอาก้อนหินออกก่อนเอาก้อนหินออกก่อน อันนี้เอาไปเทตรงไหนครับเทตรงนั้นแหละ เทตรงนั้นแหละครับ แต่งซ้ายก่อนแต่งซ้ายก่อน โอ้โหพี่มีเนี่ยสร้างทราย
ตาก้อนตาโต๊ะ
อะไรนะ
ตาก้อนโต๊ะ
อ๋อเราต้องเคาะก่อนใช่ไหม เคาะเสร็จแล้วเราก็ดึงมันออกมาดึงมันขึ้นมา นี่ โอ้โหเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เคาะดีๆลูกเคาะดีๆครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหเป็นแมงป่องโอ้อันนี้สวยกว่า อันนี้สวยกว่าอันนี้สวยกว่า อันนี้สวยกว่า อันนี้สวยกว่า บะหมี่ไปกินข้าวได้ยังครับ
ไม่
ไม่กินเหรอ บะหมี่ไม่หิวเหรอลูก บะหมี่ไม่หิวเหรอครับ
ไก่
โอ้โหงั้นพ่อเดี๋ยวพ่อไปกินข้าวก่อนนะ
ใส่ด้วยก่อน
นะครับเนี่ยพ่อถ่ายรูปให้บะหมี่อยู่เนี่ยเดี๋ยวบะหมี่โตไปบะหมี่จะได้กลับมาดูของบะหมี่ได้ไง พ่อถ่ายให้บะหมี่อยู่เนี่ย โอเคนะบะหมี่นะเดี๋ยวพ่อไปหิวข้าวแล้วไปล้างมือไปล้างมือไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ไป